บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาป้ายหน้า ตอนแย่งลูกค้า
คนเราจะมีพรุ่งนี้ ได้อีก
มีวันนี้วันเดียวดีกว่า
โอเค
มีวันนี้วันเดียวไม่ต้องมีเยอะ
เฮ้ยทุกคนฟังเลยนะเว้ยวันนี้ร้องเพลงนะให้เต็มที่เลยนะดูดิตั้งแต่เที่ยงกันเนี่ยได้เงินแค่4 บาทเองเนี่ยฮะ
คนมันยังไม่เลิกงาน
ตั้งใจกันหน่อยนะเว้ยเฮ้ยสปิริตในการร้องเพลงเนี่ยเอ็งก็เหมือนกันจังหวะปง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 
อะไรโป่งนี่คือดีดอะไรเนี่ย
ดีดกีตาร์
โอ้ยโถกว่าจะหลุดมาได้
มาวันนี้ตั้งใจกันนะ
เพลงอะไร
เฮ้ยสมสารดีกว่า
สมสารร้องไงสมสาร
สมสารดีกว่า
สมสารทรมานมานานหลายปี ขาดคนเมตตาปราณีโถคุณพี่ขอ20 บาท ใช่ไหม อะไรเนี่ย
เอาดีๆดิไปกิจจลักษณะดิ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ ฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน
เฮ้ยไม่ เราว่าตรงนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยอ่ะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้วันหลังอ่ะเราขอใส่เสื้อตัวของเธอได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ดูฟองน้ำเยอะดีนะ
ไม่ใช่
เราดูไม่มีฟองน้ำเลยขอสลับแล้วกัน
ดูแบนเรียบเนาะ
เอาตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้
ลำลงคาได้อยากนอนไม่ยอม
เดี๋ยวฉันถือเองเดี๋ยวฉันถือเอง อันนี้ตรงนี้เดี๋ยวฉันถือรับบริจาคเงิน
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะโอ้แม่จากน้องหมาน้องแมวเลย
อย่าเลย
ขอบคุณค่ะ เนี่ยเลี้ยงลูกค้า กลับมาอีกนะคะช่วยหมาช่วยแมวค่ะ
บริจาคเงินให้น้องหมาน้องแมวค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สวยๆค่ะ
ลาลาลูลู
ไม่ใช่
นี่
อะไรเนี่ยพี่เข้าใจว่าน้องมาบริจาคหมาแมว
โอ้
น้องไปที่อื่นดีกว่านะตรงนี้
มันทับกันน้อง
เอ้าพี่หนูมาบริจาคแบบนี้เนี่ยก็เพื่อหมาแมวนะพี่ทำไมพี่ไม่บริจาคอ่ะบริจาคปะล่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าพวกพี่มาก่อนพี่ตรงนี้มันที่ของพวกพี่
มันที่สาธารณะใครจะไปตรงไหนก็ได้
ใช่น้องมันไม่เกี่ยวมันสำคัญไม่เหมือนกันของน้องบริจาคหมาแมวนี่ของพี่นี่อะไรเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรมึงสั่งเนี่ย
ลากขารอเลยอ่ะ
โอ้โห พลังเยอะเหลือเกิน พลังเยอะเหลือเกินนี่อะไรเนี่ยจะเคลียร์ทางนู้น
นี่มันถิ่นของพี่น้อง
น้องครับ
ไม่มีถิ่นของใครหนูจะยืนตรงนี้ค่ะรับบริจาคหมาแมวค่ะเอาเงินช่วยหมาช่วยแมวนะคะ
แต่ว่าตรงนี้พวกพี่มากันก่อนน้องครับขยับไปดีกว่านะขยับไปซะ
พี่ขอโทษค่ะเดี๋ยวพวกเราย้ายก็ได้ค่ะ
ย้ายดีกว่าย้ายดีกว่าไม่อยาก
เลยน้อง
ไม่เนี่ยมาอยู่ตรงถังขยะนี่แหละก็โอเคเราก็คุ้นชินอยู่
รับบริจาคเงินจ้า
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
ช่วยหมาช่วยแมวค่ะ
หลับฝันละเมอถึงมาทุก หลับลงคาใด อยากนอนไม่ยอมตื่น
บริจาคเงินทางนี้ดีกว่าค่ะให้หมาให้แมวนะคะ
เดินจูงหมา
มาเลยค่ะให้หมาให้แมวขนฟูๆนะคะ
อยากเดินเข้าไป
มีทะเบียน
บอกว่า
หมาขี้เลือนด้วย
รักหมาขี้เลือนเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ไปเคิร์ฟเขาทำไมเนี่ย
เฮ้ยขอโทษด้วยเฮ้ยน้องพี่ขอดีกว่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราเดี๋ยวเลย
อย่ามาทำแบบนี้
ไปเลย ไปเลย
เอา
ไปที่อื่นไป
ไม่เป็นไร เอาที่มึงสบายใจเลย
ไปที่อื่นไปหมาแมวพี่ขอโทษ ไป
โอ๊ยเราต้องไปแล้วล่ะ เฮ้ยไปเถอะเดี๋ยวเขาใจร้ายเรา
เหมือนจริงๆเหมือนมาตึกผู้ป่วยนอกอะไม่ได้มาทำงานเลยอะ
ร้องแนวอะคูสติก
หนุ่มฟ้า
อย่าหนีนะ
รอ
อย่าหนีหนีไปให้ตายแล้วพวกนี้หนีไม่ได้เอาไปไป
หยุดจะหนี
เฮ้ยเขาเห็นพวกเราว่าเมื่อกี้
เอ้ยเห็น
ไม่เห็นแน่เขาไม่เห็นพวกเราหรอมั้ง
ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยต่อไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
อย่าหนีนะอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีไงบอกอย่าหนี อะไรเนี่ยรอรถกันเหรอ แกเห็นไอ้พวกเราตีไหม
ไม่เห็นเลยครับ
ไอ้ที่ว่าเราเลยครับไอ้ตรงป้ายเนี่ยนะ
ไม่มี
ฉันเนี่ยตามจับอยู่ตั้งนานแล้ว
ไม่มีเลยครับ
ถ้าฉันเจอเมื่อไหร่นะคอยดูฉันต้องจับให้ได้
ไม่เป็นไร
มาก
ผมไม่เห็นเลยครับ
ดีนะ